ข้อที่ 30 แล้วนะครับ เราก็ดูประจุก่อนนะ ประจุฟอสฟอรัสเป็น 0 อันนี้เป็นบวกn เป็นลบ 3 คลอรีนบวก 7 ฟอสฟอรัสกลายเป็นบวก 5 N เป็น 0 คลอรีนเป็น 0 วิเคราะห์ทีละธาตุครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยจาก 0 กลายเป็นบวก 5 ฟอสฟอรัสเนี่ยจ่าย 5 อิเล็กตรอนนะ ในขณะที่ N เนี่ยลบ 3 กลายเป็น 0 แปลว่า จ่าย 3 อิเล็กตรอน คลอรีนนะมี 3 ธาตุเราต้องดูเป็นกลุ่มก้อนนะนี้ คลอรีนบวก 7 เป็น 0 แปลว่าคลอรีนรับ 7 อิเล็กตรอน ก้อนนี้อยู่ด้วยกันเนาะ แปลว่าทางก้อนเนี้ยรวมแล้วเนี่ยจ่าย 3 กับรับ 7 แปลว่ายังรับอยู่ 4 นะ แล้วเราค่อยเอา 2 อันนี้มาไขว้กันมาดูกัน อัตราส่วนที่พอดีคือ 4 ฟอสฟอรัสพอดีกับ 5 ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนแอมโมเนียมเปอร์คลอเรตนะ เขียนไปเดี๋ยวงง แต่เวลาทำในข้อสอบไม่ต้องเขียนนะเสียเวลาวงไว้ก้อนก็รู้ละ ทีนี้สังเกตนะครับว่าไนโตรเจนกับคลอรีนนะมันเป็นเลข 5 เนี่ย มันจะทำให้ดุลลำบาก เพราะว่ามีห้อย 2 อยู่ มันต้องเป็นเลขคู่ถึงจะง่าย ปรับดีครับเป็น 8 ฟอสฟอรัสต่อ 10 ไอ้ก้อนเนี้ยนะ เอามาใส่เลยครับ P ห้อย 4 งั้นใส่แค่ 2 นะ ข้างที่เหลือคูณลบแล้วกันจะได้ไม่เกะกะ อันนี้ต้องเป็น 10 ตัวใช่ไหมครับ ก็ใส่ 10 P มี 8 ตัว อันนี้ใส่ 5 ใส่ 5 เพื่อให้ได้ 10 เท่ากับฝั่งนี้ นับไฮโดรเจนนะ ไฮโดรเจนมี 40 นะครับ ห้อย 4 คูณ 10 อันนี้ 8 3 24 ขาดอีก 16 ตรงนี้ใส่ 8 เพราะตรงนี้ห้อย 2 นะครับ เพราะน้ำห้อย 2 อยู่ เนี่ย เสร็จแล้วดุล เช็คเลย สารที่เป็นตัว reduce คือ P4 คือฟอสฟอรัสขาว ถูก ตัวจ่าย ตัว reduce คือแอมโมเนียม แอมโมเนียมก็จ่ายถูกไหมครับ นะ N มันอยู่ในแอมโมเนียมจ่าย สัมประสิทธิ์หน้าน้ำคือ 8 ถูก เพราะเขาบอกว่าดุลด้วยเลขอย่างต่ำ นี่คือต่ำสุดแล้ว ตัดทอนต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว จำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายเทระหว่างตัวออกซิไดซ์กับตัว reduce คือ 35 จริงๆมันถูกมา 3 ข้อก็ได้คำตอบแล้ว แปลว่าข้อนี้ผิด ผิดยังไงมาดูกันนะครับ เธอสังเกตนะ ถ้าจะมองจริงๆตัว reduce มี 2 ตัว คือ P4 ฟอสฟอรัสขาวกับแอมโมเนียม 2 ตัวเนี้ย อันนี้จ่าย 5 อันนี้จ่าย 3 แต่เธอดูนะ อันนี้มี 8 อ่ะ เป็น 40 อ่ะนะ 8P ก็ 40 อ่ะนะ N จ่าย 3 มีอยู่ 10 N อ่ะ ก็ต้องเป็นจ่ายทั้งหมด 70 ถูกไหมครับ รวมๆแล้วสมการนี้จ่าย 70 แล้วคลอรีนรับ 7 มีคลอรีน 10 ตัว ก็รับ 70 งั้นอิเล็กตรอนที่ถ่ายเทระหว่างธาตุเนี่ย จ่าย 70 รับ 70 งั้นตรงนี้ต้องเป็น 70 นะ ถึงจะถูกนะครับ ต้องแก้เป็น 70 ก็รู้ที่มาที่ไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวลองฝึกฉบับถัดไปนะครับ ฉบับนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตามเทคนิคที่บอกไว้ก็คือ หาข้อผิดพลาดตัวเอง หาจุดอ่อนตัวเองให้เจอ แล้วก็เริ่มทำฉบับถัดไปนะครับ โอเค ฉบับนี้ลาไปก่อนครับ